สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็มีคลิปอะไรมาให้รับชม ไปดูกันเลยค่ะว่ามีคลิปอะไรให้ทุกคนชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทัวร์นะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นถนนตลาดเทเวศนะคะ ซึ่งเขาทำถนนใหม่นะคะ ก็คือทั้งตั้งแต่ต้นคลองยันท้ายคลองเลยนะคะคลองผดุงกรุงเกษมก็จะมีถนนที่ใหญ่กว้างนะคะ สามารถเล่นได้แล้วก็นั่งชมแล้วก็ออกกำลังกายได้นะคะ ใครที่มาคลองผดุงกรุงเกษมก็จะเห็นว่า ถนนตรงข้างคลองนี่นะคะกว้างมากเลยนะคะ แล้วแถมก็จะมีที่ให้เล่นเด็กบางคนก็จะมาเล่นตัวไอซ์สเก็ตโรลเลอร์เบลดอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตอนเย็นก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเด็กๆก็จะวิ่งเล่นกันเต็มเลยนะคะ ในช่วงเย็นนะคะพอดีช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีที่จอดรถเต็มเลยนะคะ เต็มถนนเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาหาที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวต้มรอบดึกกันนะคะ ที่ร้านเชี่ยวชาญพาณิชย์นะคะ อยู่ตรงสี่แยกมุมหัวมุมเทเวศเลยนะคะ ใครไปใครมาก็ต้องเห็นร้านนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีอยู่สองล็อกด้วยกันนะคะ ก็ล็อกหนึ่งก็จะเป็นติดตรงทางม้าลายเลยนะคะ ที่ข้ามมาก็จะเจอเลยนะคะ ที่จะเป็นชื่อร้านหุงต้มอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ เมนูเขานะคะ มีหลายเมนูมากเลยค่ะ มีให้เลือกนะคะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านที่เป็นครัวที่เขาจะโชว์พวกปลาพวกอะไรเนี่ยเนี่ยค่ะร้านนี้ค่ะเชี่ยวชาญพาณิชย์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีสองร้านติดกันนะคะ แล้วก็จะมีชั้นสองด้วยนะคะ วันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอโต๊ะว่างแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่อยากนั่งชมวิวด้านล่างนะคะ ก็สามารถนั่งชมได้นะคะ วันนี้ก็จะมีงานด้วยนะคะ มีไฟแสงสีสวยงามค่ะ วันนี้เราก็จะมา เนี่ยค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆร้านวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะวันนี้มีไฟมีงานด้วยมั้งคะนี่นะคะ หน้าร้านก็จะมีปลาเค็มตัวยาวๆโชว์อยู่เลยนะคะ เพราะว่าเมนูร้านนี้นะคะ ก็จะมีนี่เราสั่งมาหลายเมนูเหมือนกันนะคะ ก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวก็จะระหว่างรอนะคะ ก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ แล้วก็มี ยำปลาสลิดนะคะ แล้วก็จะมีไส้ตันทอดกรอบนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีหมูกรอบนะคะ หมูกรอบกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ กระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็มีต้มยำนะคะ แล้วก็มีผัดกุยช่ายนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เมนูนะคะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ กินนี้ต้องรีบกินเลยนะคะ ไม่มีเวลาถ่ายเลยนะคะ เพราะแย่งกันนะ ข้าวต้มร้อนๆแล้วกับ กับผัดผักบุ้ง แล้วก็อันนี้เข้ากันมากเลยนะคะ แซ่บเวอร์เลยค่ะ แนะนำ recommend เลยนะคะ ว่าใครที่สนใจอยากจะกินข้าวต้มนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ร้านที่นี่เปิดตั้งแต่ตอนกลางวันจนถึงยันกลางคืนเลยนะ ใครสนใจนะคะ แวะมาที่เทเวศแล้วก็แวะมาชิมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ